สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ทีมเร็วขึ้นแล้วก็มีการเข้าใจกับที่เรียน
เฮ้ย ไม่คิดว่ามา วันนี้ ซีซั่นนี้มาด้วย เราบอกเลยว่าไม่มีโทมัสไม่ได้นะไม่รู้ว่าเล่นบาสเอาไหมเอาไหมไปไหม ไม่รู้ว่าโทมัสเล่นบาสเก่งมากๆที่แบบ เพราะฉะนั้นปีนี้เต็มที่แน่นอน
ปีนี้เต็มที่อยู่แล้วครับผมปีก่อนก็เต็มที่ แต่ว่าปีนี้ขอเต็มที่มาก
อ่ะนิดนึงขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยละกันครับโทมัส คุณโทมัสบ้างเดี๋ยวคุณเขาขอกำลังใจแบบว่าเลิศบ้างเลยเนาะไหนลอง ไม่เหมือนใช่ไหม ไม่เหมือนของคุณ มามีมามี มามี เออพอได้แล้วขอบคุณมากครับโทมัสให้น้องโทมัสยังไงมันมันนิดเดียวเอง เก็บแผลไปนิดนึงนะแล้วอาทิตย์นี้กลับมาเก็บกลับมาไปกลับไปบ้างนะ เอ็น แอล พี ไปครองนะฮะและคนที่ได้โหวตเยอะที่สุดในสิบแมตช์นะฮะจะได้รับ เดี๋ยวนะฮะ เราจะเล่นแข่งเกมชูตบาสกันนะฮะกับแฟนๆเนาะอย่าทำให้ผิดหวังนะทุกคนในระหว่างนี้เดี๋ยวเรานะฮะเดี๋ยวรอเราจัดการนะฮะเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะฮะเอ่อนะฮะก่อนที่เราจะไปทำแบบว่าการเล่นเกมกันนะฮะตื่นเต้นไหมคะ excited ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไหมครับอันนี้คนไทยหมดเลยหรือเปล่า อินโดนีเซียสวัสดีค่ะสวัสดี Are you excited? อ่าโอเค Where is you from? มาเชียร์ใครครับวันนี้ จอร์จอ๋อพี่จอร์จแฟนเหมือนกัน เออ นะฮะอ่ะเดี๋ยวตั้งบาสนะคะหยุด หยุด stop อย่าเพิ่งชูดนะคะเดี๋ยวขอแบบว่า จัดการเรื่องอุปกรณ์นิดนึงเดี๋ยวให้น้องๆนะคะก่อนก็ได้นะคะแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเรา นะฮะอ่ะเดี๋ยวพวกเราไปยืนอยู่ในกลางสนามกันนิดนึงนะคะ
อืม
ก็คือพี่เต๋อก็พากได้ นะแต่จริงๆอยากให้แบบว่า วันนี้เห็นพี่เต๋อชูดอีกสักครั้งนึง
ก็เดี๋ยวเราดูว่า
เพราะว่าภูมิใจในตัวพี่เต๋อแล้วอยากให้มันอยู่ไปนานๆนะคะ นะฮะ
ไม่แปลว่าอะไร
เราไม่อยากให้ทำอะไรไม่ชอบเราพี่เต๋อชุดลงมา หา เสียงมาตรงไหนตอนฉันก็จะให้มาตรงนั้นแหละ เขาห้ามถือบอลเกินกี่วินะ
อืม
มันมันห้ามถือบอลเกินกี่วิเอาไป มันมันห้ามเกินกี่วิ ห้าวิแล้วนับยังไงยังเป็นห้าวิอ่ะเวลามันถือมันต้องยังไง
อืม
เวลานับนะครับ ก็คือแบบหนึ่งวิจะ วิที่สอง
ที่สี่
เอาเอาแย่แล้วแย่แล้วนี่ลูกอ๋อนี่อ๋อ เออ
แต่สุดท้ายแล้วพี่ชอบอะไรสุดรู้ไหมมานี่มานี่มานี่เออชอบมากขอบคุณมากไปวอร์มเดี๋ยวเดี๋ยวมาล้อคำถามกันเอาตัวใจกันแข็งเนอะเธอสบายใจ ซึ่งบอกเลยบรรยากาศมันสนุกสนานมากนะคะถึงแม้ในเกมจะเข้าเสียงกันจริงจังแต่ว่าอีกอย่างก็คือนะเป็นเพื่อน โทรมานะ
โอ้โหหายความ
อ้าวแซมไปไหน ไม่เมื่อกี้จะบอกว่าให้พาแซมไปวอร์มด้วย อ๋อนี่จะให้พี่โทมัสพาไปวอร์มหน่อยเออพาน้องไปวอร์มหน่อยดูแลน้องหน่อยสิโทมัสตอนนี้ก็ไม่มีความเชื่อโทมัสด้วยนะ
อืม อืม
เออ เออได้เออ อ่ะเดี๋ยวให้น้องโทมัสน้องแซมไปวอร์ม ไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเอาให้พี่หน่อย อ่ะ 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 โอเค จอแจน ขอบคุณมากค่ะโทมัสไปวอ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 นะฮะ อุ่นเครื่อง
วินเนอร์ ดูครับขโมยบอลมาได้แล้วจอร์แดนทุ่ม โอ้โหสอง เอ็ม วี พี จากซีซั่นหนึ่งเข้าขากันจริง
ชามินลองยิงสองแต้มลงไหมไม่ลงครับแล้ววินเนอร์เก็บได้เอาออกลุกนอกมาก่อนวินเนอร์ลุยไปเองลุยแล้วขึ้นได้ไหมลุยไป
โอ้
บอลเป็นของไวทีมอ้าวใครจะเปิดครับโอ้โหสลับคนเปิด
ให้เบนไปเปิดครับ ให้เบนเปิดครับเพื่อนให้เบนเปิด เบนจามินครับ
แบ็คนี่เขาจะมารูปแบบไหนครับ เกมสองเนี่ยพี่อยากได้อะไรอีกไหมครับ
เกมสองอยากได้อีกหนึ่งแต้มครับ <laughs> อีกสองก็ได้ครับ ถ้าโชคดีครับ คือเกมแรกแบบเอ่อขึ้น layup ไปแล้วครับ เกมสองขอแบบท่าชูตละกันครับผม พี่ๆจะได้แบบลงลงลงในโซเชียลมีเดีย <laughs> ผมจะได้กลับไปดู <laughs> ผมชูตยังไงครับผม แล้วก็ขอผมขอกำลังใจจากพี่ๆทางเอ่อทางไลฟ์ yes อ่าสวัสดีครับพี่ๆทางไลฟ์ทุกคนอ่าดูผมอยู่ใช่ไหม ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ three five T Basketball
ครับผม
ดูครับจังหวะของอะตอมลุยเข้ามาด้านในกระแทกนิดนึงแล้วหมุนมาเฟดเอาไว้ยิงลูกนี้ไม่ได้เก็บบอลออกมาแมตเตอร์เรให้มาด้านบนครับ แล้วลุยเข้ามาด้านในพอขึ้นมาที่โดนบล็อกครับเก็บบอลออกมาได้อะตอมอุ้ยโดนกระแทกไป ลุยเข้ามาครับแมนเตอร์เร ลุยไปได้นะครับ แล้วจังหวะทะลุเข้ามาเนี่ยครับ ปะทะกันตลอดเลยนะครับ แมนเตอร์เรลุยเข้ามาแล้ววางอีกที เกมนี้ดูว่าแบล็กทีมนี้ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับคะแนนในเกมนี้สามต่อหนึ่งคะแนนนะครับคะแนนรวมสิบเก้า สิบเจ็ด สู่เกมกันต่อครับเปลี่ยนตัวนะครับเอาเบนจามินลงมา ยิงไปลูกนี้ไม่ได้ โยฮันเก็บบอลมาครับ
แล้วฝากมาที่พอสโดนซัมเมอร์ชิงไม่ได้ซัมเมอร์ออกอยู่ข้างนอกอยู่วางจากกลางไปแย่งครับซัมเมอร์ให้มาที่เบนเบนลุยแหวกแล้ววางไม่ลงครับไอซ์ rebound ได้ให้มาที่พอสครับ พอสให้มาโยวานโยวานโยกแหวกแล้วให้มาคริสขึ้นไม่ต่อครับ โทมัสให้มาซัมเมอร์ซัมเมอร์ดวลกับพอสซัมเมอร์ พลิกชู ก็ยังไม่ลงครับเบนเก็บได้เบนพลิกชูไม่ลงอีก
โอ้โห ไม่ได้สักทีครับคะแนนตอนนี้ไอ้ลากบอลเข้ามาหมุนรอคืนไม้กับพอสพอสลากลุยเข้ามาด้านในแล้วจับยิงเองลูกนี้ น้องพอทำได้
あなただけ見つめてる。出会った日から今でもずっとあなたさえそばにいれば他の何もいらない。夢のハイテンション。
เก่งมาก เออ
ผ่านไปหนึ่งจุดครับตอนนี้สกอร์รวมนะครับอยู่ที่ สิบห้า ต่อ สิบสาม คะแนนนะครับ ลงทั้งสองทีมมาที่จุดที่สองครับ น้องมาร์คที่ถูก
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกายจะต้องทำยังไงช่วยบอกฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินผ่านไป โว้โว้ ความรักมันเต็มของหัวตัวกับใจยังไม่กล้า ร้องรักคนยืนข้างซ้ายตรงที่เก้านาฬิกา ก่อนเสียงเพลงบรรเลงคนสุดท้ายฉันต้องทำยังไงเพื่อได้เธอมา ก่อนที่ใครจะคว้าไป มองเข็มนาฬิกาเวลาเที่ยงคืน ยังคงฝืนใจตัวเองไม่ไหว มีร้อยถ้อยคำต้องการพูดมากมายอาจจะเริ่มยังไงและที่นี้ยิ่งไกล
I just gotta get it, watch me go, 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 go. I just gotta get it, watch me go, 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 go. I just gotta get it, cause my new beat, cause my new hit, cause my new shit.
ผ่านไปหนึ่งจุดครับตอนนี้สกอร์รวมนะครับอยู่ที่ สิบห้า ต่อ สิบสาม คะแนนนะครับ ลงทั้งสองทีม
โอ้โหขึ้นไปแล้วฮุกขวาลงไปโทมัสยิงได้ ทางซ้ายที่นีโอโยกหลบลุยเข้ามาทางขวาหนึ่งสองสะบัดมาโทมัสยังขึ้นไม่ได้โทมัสเคาะหมุนพิงแล้วขึ้นซ้าย
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับโทมัสพิงแล้วก็โอ้โหให้ทางด้านในบอลปกติครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับที่โทมัสทำแต้มได้
ขวาหนึ่งสองสะบัดมาโทมัสยังขึ้นไม่ได้โทมัสเคาะหมุนพิงแล้วขึ้นซ้าย
ยอดเยี่ยมจริงๆครับโท โอ้โห ให้แอตตัน ไม่ตรงกันอีกครับ
ทางซ้ายที่ดีโอโยกหลบลุยเข้ามาทางขวาหนึ่งสองสะบัดมาโทมัสยังขึ้นไม่ได้โทมัสเคาะหมุนพิงแล้วขึ้นซ้ายเรียบร้อย
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับโทมัสพิงแรกโอ้โหบล็อกให้แอตตัน ไม่ตรงกันอีกครับ เดี๋ยวดูภาพช้าที่โทมัสทำแต้มได้
แล้วขึ้นวางซ้ายสวยมากเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็เป็น turnover เองนะครับของทางแบล็คทีม ทางซ้ายที่ดีโอโยก
ซัมเมอร์ครับไล่ลูกอยู่ให้มาที่เบนครับเบนจะพลิก วางทะลักไปเข้ามือโยฮวานโยวานให้มาไอซ์ไอซ์โอ้โหชุดดื้อๆเขาลงไปเลยครับ
โอ้โหขึ้นไปแล้วฮุกขวาลงไปโทมัสยิงไกลโอ้ยสองคะแนนครับยิงชนะตัวไปเฉยครับโทมัสและไอ้ลากเข้ามาเองลูกนี้ขึ้นวางขวาไม่ได้โทมัสเก็บบอลออกมามานิ่งๆแต่มีคะแนนครับโทมัสวันนี้ดีออกมาให้กับซัมเมอร์ซัมเมอร์ลุยเข้ามาด้านในกระแทกนิดนึงแล้วขึ้นไปได้ฟาวล์มาดีตลอดเลยครับ
ซัมเมอร์ครับ ห้าต่อยี่สิบสี่
โอ้โหลูกนี้เบนจามินพยายามจะเข้าไปเร็วนะครับ ไปแต่ตัวแต่บอลไม่ไปด้วยครับ
ห้าต่อยี่สิบสี่
โอ้โหลูกนี้เบนจามินพยายามจะเข้าไปเร็วนะครับ ไปแต่ตัวแต่บอลไม่ไปด้วยครับโทมัสกับโยฮันนะครับ แย่งบอลกันนะครับแล้วเป็นจังหวะทีมรับจะได้แบล็กทีมจะได้เปิดครับโดยแมนตาเร
แมนตาเลครับให้โอ้โหไอ้โล่งๆใต้
จัมบอล